การคุยเรื่องเอ่อมีการหารือกันเกี่ยวกับเรื่องของประเทศกรีซว่าสรุปแล้วเอ่อในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาที่กรีซบอกว่าจะมีการใช้มาตรการในการที่รัดเข็มขัดก็คือว่าจะทำให้ขาดดุลการค้าลงสรุปแล้วมีผลออกมาเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะ อืม
และทาง อี ยู ก็จะออกมาสรุปว่าจะเข้ามาให้ความช่วยเหลือหรือเปล่าก็อันนี้ก็น่าจะส่งผลกับค่าเงินยูโรเพราะว่าจะเห็นได้ว่าราคาทองปรับลดลงมาไม่เยอะอาจจะเป็นด้วยเพราะว่าราคาค่าเงินดอลลาร์ต่อยูโรก็ปรับลดลงมาไม่เยอะตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ประมาณ
อืม ค่ะ
หนึ่งจุดสามหก ค่ะ
อืมค่ะแล้วก็ในเรื่องในเรื่องของประเด็นราคาน้ำมันล่ะคะ
ค่ะ ค่ะอย่างน้ำมันเองก็เมื่อประมาณวันเมื่อวันที่วันที่สิบก็คือประมาณวันพุธเองทางโอเปกก็ออกมาพูดว่าปีนี้ทั้งปีตลาดโลกน่าจะมีการน่าจะมีการใช้น้ำมันเพิ่มขึ้นเขาให้ตัวเลขออกมาอยู่ที่ประมาณ
ค่ะ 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 ค่ะใช่
แปดแสนแปดหมื่น บาร์เรลใช่ไหมคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยโอเปกก็จะมีการประชุมกัน
ค่ะ ค่ะ ใช่สัปดาห์หน้าด้วยค่ะ
อาทิตย์หน้าใช่วันที่สิบเจ็ดซึ่งก็จะออกมาดูอีกทีนึงว่านโยบายการผลิตของเขาเป็นยังไงเพราะว่าถ้าเกิดว่ามีการปรับเอ่อถ้าจะมีนโยบายออกมาว่าจะผลิตเพิ่มมากขึ้นก็น่าจะยังไม่ส่งผลกับราคาน้ำมันเพราะว่า
อืม ค่ะ ค่ะ
ราคาน้ำมันถ้าเทียบจากต้นปีจนถึงปัจจุบันก็ถือว่ามีการปรับขึ้นมาค่อนข้างสูงแล้วจากช่วงต้นปีที่อยู่ประมาณเจ็ดสิบตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณแปดสิบ
อืม ค่ะ ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ถ้ายังมีการปรับสูงขึ้นอีกก็น่าจะหนุนตัวราคาทองให้ขยับขึ้นได้ค่ะ
อืมค่ะมาดูสถานการณ์ในส่วนของทองคำในบ้านเรากันบ้างอยากจะมองดูในแง่ของผู้บริโภคนิดนึงว่าช่วงนี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีการเข้าซื้อกันมากไหมคะ
ก็ไม่ค่อยมากเท่าไหร่นะคะเพราะว่ามีการทยอยซื้อบ้างแต่ว่าแต่ว่าก็ไม่มากแต่อย่างเมื่อวานนี้ที่ราคาทองปรับลดลงมาอยู่ที่ประมาณ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อย เมื่อวานนี้ถือว่าเป็นเอ่อเป็นวันที่มีการซื้อเยอะที่สุดในรอบหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาเพราะว่าด้วยความที่ก่อนหน้านี้ราคาทองก็จะอยู่เลเวลประมาณ
ค่ะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งพัน
ค่ะ
หนึ่งร้อยสามสิบ ตลอดแล้วก็เพิ่งมีการปรับลดวันแรกก็จะทำให้มีการเอ่อตื่นตัวแล้วก็มีการเข้ามาซื้อทองมากขึ้น
อืม ค่ะ ค่ะ
ซึ่งวันนี้เองราคาก็ขยับขึ้นมานิดหนึ่งก็ก็มองว่าอาจจะยังมีการทยอยซื้อบ้างแต่ค่อนข้างเบาบางค่ะแล้วก็
ค่ะ อืมค่ะ
อาจจะรอดูวันจันทร์หลังจากที่มีเอ่อเรื่องรอเรื่องสถานการณ์การเมืองด้วย
ค่ะ ค่ะจริงๆแล้วในเรื่องของสถานการณ์การเมืองนี้จะมีความเกี่ยวข้องกับในส่วนของทองคำในบ้านเราบ้างไหมคะ
ค่ะ ค่ะ คือถ้าถ้ามองในแง่ของราคาที่ที่เป็นราคาของราคาทองเนี่ยน่าจะไม่ค่อยมีผลมากแต่ว่าส่วนที่มีผลน่าจะเป็นเอ่อพฤติกรรมหรือว่าพฤติกรรมของผู้บริโภคมากกว่าเพราะว่าอย่างช่วงสถานการณ์แบบนี้นักลงทุนหลายๆคนอาจจะชะลอดูแล้วก็รอดูสถานการณ์วันจันทร์อีกครั้งหนึ่งก็เป็นไปได้เพราะว่ามันก็จะเป็นช่วงหยุดว่าว่าจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าค่ะแต่ถ้าเป็นราคาก็ยังขึ้นอยู่กับตามราคาตลาดโลกค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะเอาละค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดี
ค่ะสวัสดีค่ะก็จะมีเกี่ยวข้องนิดๆหน่อยๆนะคะในแง่ของทองคำก็คือในเรื่องของพฤติกรรมของผู้บริโภคนะคะอย่างที่ได้เกริ่นกันไปแล้วนะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นราคาทองคำนั้นก็ขึ้นอยู่กับตลาดโลกเป็นหลักละค่ะเพราะฉะนั้นต้องติดตามนะคะสัปดาห์หน้าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่าเงินยูโรการประชุมของทางด้านยูโรนะคะเกี่ยวกับเรื่องของกรีซนะคะรวมไปถึงเรื่องของน้ำมันนะคะเพราะว่าจะมีการประชุมโอเปกกันด้วยสัปดาห์หน้าวันที่สิบหกแล้วก็วันที่สิบเจ็ดทั้งยูโรแล้วก็ทางด้านวันที่สิบเจ็ดก็คือจะเป็นเรื่องของโอเปกนะคะต้องรอดูกันนะคะว่าจะออกมาเป็นอย่างไรนะคะ